ปริ้นบาร์โค้ดสินค้าง่ายๆ ด้วยเครื่องปริ้นความร้อนนะคะ ตัวที่อยู่ในคลิปนะคะก็จะเป็นเครื่องปริ้นความร้อน MP42 ค่ะ ตัวนี้นะคะก็ จะเป็นเครื่องปริ้นความร้อนไม่ใช้หมึกประหยัดต้นทุนได้มากเลยค่ะ สำหรับเครื่องปริ้นรุ่นนี้นะคะ ก็สามารถปริ้นบาร์โค้ดปริ้นสลากจัดส่งนะคะ หรือว่าปริ้นข้อความตามต้องการได้เลยค่ะ วิธีการปริ้นก็ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับเครื่องนี้นะคะ ก็สามารถใช้ได้ทั้งสองทางก็คือทางมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์นะคะ มือถือรองรับทั้งระบบ iOS และ Android คอมรองรับทั้ง Mac และก็ Windows เลยค่ะ การสั่งงานผ่านแอปนะคะ ก็ง่ายและสะดวกมากๆเลยค่ะ ใครที่กังวลกลัวใช้เป็นไม่เป็นนะคะ ก็คือถ้าซื้อกับทางร้าน Mr. Printer หลังการสั่งซื้อนะคะ ทางร้านก็จะมีคลิปวิดีโอสอนอย่างละเอียดนะคะ รับรองใช้ได้แน่นอนเลยค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเครื่องปริ้นนะคะ อยากปริ้นงานไหนก็สามารถทักสอบถามแอดมินให้แอดมินแนะนำให้ได้อย่างตรงจุดได้เลยนะคะ หรือถ้าสนใจสินค้านะคะ ก็สามารถกดกันที่ตะกร้ากันได้เลยค่ะ รุ่นนี้นะคะใช้งานง่ายและก็สะดวกสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมคลิปการสั่งปริ้นจากคลิปวิดีโอนี้กันนะคะ นี่นะคะก็คือ สามารถเลือกระดับความเข้มได้แบบนี้เลยนะคะ ตั้งค่า
สนใจสั่งซื้อ แอดไลน์ @mr.printer หรือโทร 0974475573 ค่ะ